นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่านิทานของดร.อาจองค์ ชุมสายนะครับให้ท่านได้ฟังกันอีกสักเรื่องหนึ่ง เรื่องซาลาเปาในกล่องวิเศษครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีครอบครัวหนึ่งมีฐานะยากจนมาก แต่ละวันไม่มีอาหารเพียงพอให้ทุกคนรับประทานก็ต้องอดมื้อกินมื้ออดทนไปตามยถากรรม แต่กระนั้นทุกคนในครอบครัวก็ไม่เคย ประกอบพฤติกรรมที่ไม่สุจริต พวกเขายอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนเองแล้วก็มักปฏิบัติธรรมสวดมนต์ก่อนนอนรวมทั้งนั่งสมาธิเป็นประจำทุกวัน โดยพ่อแม่ของครอบครัวนี้จะอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อขอเพียงให้ลูกๆของพวกเขา มีอาหารรับประทานพออิ่มท้องไปวันๆเท่านั้นเอง วันหนึ่งขณะที่ทุกคนในครอบครัวกำลังสวดมนต์กันอยู่ พลันก็เกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์ขึ้น ทูตสวรรค์องค์หนึ่งปรากฏกายต่อหน้าพวกเขา และก็มอบกล่องวิเศษกล่องหนึ่งให้แก่ผู้เป็นพ่อพร้อมกับบอกว่า นี่คือกล่องวิเศษนะ ในกล่องเนี่ยจะมีซาลาเปาอยู่2 ลูกให้พวกเจ้า แต่มีข้อแม้ว่าพวกเจ้าจะต้องหยิบกินเพียงวันละลูกเดียวเท่านั้น ส่วนอีกลูกหนึ่งให้อยู่ในกล่องเหมือนเดิมถ้าทำอย่างนี้แล้วพวกเจ้าจะไม่มีวันอดแล้วก็มีซาลาเปากินไปตลอดชีวิต กล่าวจบทูตสวรรค์ก็หายวับไป ดังนั้นผู้เป็นพ่อก็เปิดกล่องวิเศษออกแล้วก็ปฏิบัติตามคำของทูตสวรรค์อย่างเคร่งครัด โดยเขาหยิบซาลาเปาออกมาจากกล่องวิเศษเพียงลูกเดียวเท่านั้นแล้วก็แบ่งให้ทุกคนในครอบครัวรับประทาน ซาลาเปาในกล่องวิเศษนี้รสชาติเลิศรสเหลือเกินแล้วก็น่าแปลกที่แม้ทุกคนจะได้รับประทานไปเพียงคนละนิดคนละหน่อย แต่แค่นั้นก็ทำให้พวกเขาอิ่มท้องไปได้ตลอดทั้งวัน วันรุ่งขึ้นผู้เป็นพ่อก็เปิดกล่องวิเศษเพื่อกินซาลาเปาอีก ปรากฏว่ามีซาลาเปาอยู่ในกล่องวิเศษ2 ลูกเท่ากับเมื่อวาน เขาก็หยิบซาลาเปาลูกหนึ่งมาแบ่งให้ทุกคนในครอบครัวรับประทานแล้วก็ปิดฝากล่องวิเศษโดยที่ไม่แตะต้องซาลาเปาอีกลูกเหมือนเดิม วันถัดมาซาลาเปาก็เพิ่มมาอีก1 ลูกเหมือนเก่า ผู้เป็นพ่อก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเป็นเช่นนี้ไปทุกวัน ทำให้ครอบครัวนี้แม้ว่าจะไม่ได้ร่ำรวยขึ้นแต่ทุกๆคนก็ได้กินอิ่มท้องและแลดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นจนเป็นที่สงสัยของชายเพื่อนบ้าน ชายเพื่อนบ้านนี่เฝ้าสังเกตครอบครัวยากจนอยู่นานก็ไม่เห็นว่าครอบครัวนี้มีทรัพย์สินอะไร ที่น่าจะทำให้ชีวิตเป็นอยู่ดีขึ้น แต่คนในบ้านกลับดูสมบูรณ์พูนสุขอย่างผิดหูผิดตา ในที่สุดเมื่อเก็บความสงสัยไว้ไม่ไหว ชายเพื่อนบ้านก็ไปสอบถามจากภรรยาของชายยากจนว่าขอโทษเถอะพี่สาว ระยะหลังมาเนี่ยข้าสังเกตเห็นว่าครอบครัวของท่านมีความสุขขึ้นแล้วเด็กๆก็ไม่ร้องไห้เพราะความหิวโหยเหมือนแต่ก่อน แต่กลับออกมาวิ่งเล่นอย่างร่าเริงแล้วก็ดูจะอ้วนท้วนขึ้นทุกวัน ไม่ทราบว่าพวกท่านได้ประกอบอาชีพอะไรมาเหรอก็ทำให้ความเป็นอยู่ของชีวิตน่ะดีขึ้นอย่างนี้ ด้วยความที่ครอบครัวนี้ปฏิบัติตนในศีลธรรมอันดีมาโดยตลอดภรรยาของชายยากจนก็กล่าวตอบเพื่อนบ้านโดยไม่คิดจะโกหกปิดบังบอกว่า พวกเรานั้นไม่ได้ร่ำรวยเงินทองหรอกแล้วก็ยังคงยากจนอยู่เช่นเดิมเพียงแต่บ้านของเรานั้นได้รับความเมตตาจากทูตสวรรค์โดยท่านได้มอบกล่องวิเศษให้แก่บ้านเราในกล่องนั้นมีซาลาเปาอยู่2 ลูกแล้วเราก็จะหยิบมากินได้เพียงวันละลูกเดียวเท่านั้น วันละลูกเดียวโอ้ยเฮ้ยแค่นั้นจะพอเหรอบ้านของท่านมีคนอยู่ตั้งหลายคนพอสิ แค่ซาลาเปาลูกหนึ่งก็ทำให้พวกเราอิ่มท้องแล้วก็มีแรงทำงานไปตลอดทั้งวัน แต่ว่าเราต้องหยิบมากินแค่วันละ1 ลูกนะ แล้วก็วันต่อไปซาลาเปาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก1 ลูกเป็นอย่างนี้เรื่อยไปโดยไม่มีวันหมด ภรรยาของชายยากจนบอกเล่าอย่างพาซื่อโดยไม่ได้สังเกตเห็นความละโมบที่ฉายชัดอยู่ในแววตาของชายข้างบ้านเลย หลังจากวันนั้นกล่องวิเศษก็หายไปจากบ้านครอบครัวคนยากจน ทุกคนในครอบครัวเสียใจมากแต่ก็ไม่รู้จะไปตามเอาคืนจากที่ไหน พวกเขาจึงต้องทำใจยอมรับความอดอยากด้วยการสวดมนต์อธิษฐานขอให้มีอาหารประทังชีวิตอีกเหมือนเดิม ผ่านไปหลายวันทูตสวรรค์ก็มาปรากฏกายอีกครั้งพร้อมกับถามบอกว่าเราให้กล่องวิเศษพวกเจ้าไปแล้วทำไมยังอดอยากกันอีกล่ะ หรือว่าพวกเจ้าไม่ทำตามที่เราบอก ข้าแต่ทูตสวรรค์พวกเราไม่กล้าฝืนคำสั่งท่านหรอกครับ เพียงแต่ที่เราต้องกลับมาอดอยากเช่นเดิมก็เพราะมีขโมยมาขโมยกล่องวิเศษที่ท่านมอบให้พวกเราไปนะขอรับ งั้นเหรอเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมอบกล่องวิเศษให้เจ้าอีกใบหนึ่งทุกวันให้เจ้าปิดประตูหน้าต่างทุกบานในบ้านให้หมดพร้อมกับลงกลอนให้แน่นหนา แต่ห้ามเปิดกล่องวิเศษใบนี้เด็ดขาดจนกว่าจะล่วงเข้าวันที่7แล้วทูตสวรรค์ก็มอบกล่องวิเศษใบใหม่ให้แก่ครอบครัวยากจนแล้วก็หายวับไป ครอบครัวยากจนทำตามคำบอกของทูตสวรรค์อย่างเคร่งครัดจนชายข้างบ้านรู้สึกผิดสังเกตอีกเขาก็ตะล่อมถามภรรยาแสนซื่อของชายยากจนอีกครั้งหนึ่ง ระยะ 5-6 วันมาเนี่ยข้าสังเกตว่าบ้านท่านไม่ค่อยเปิดประตูหน้าต่างเลยนะ พวกท่านทำอะไรกันอยู่ในนั้นเหรอถึงต้องการความมืด ถึงขนาดนั้น ภรรยาชายยากจนก็ตอบโดยไม่ปิดบังอีกว่า กล่องซาลาเปาวิเศษของเราถูกขโมยไป ทูตสวรรค์ก็เลยมอบกล่องวิเศษใบใหม่ให้กับบ้านของเรา แต่ว่าพวกข้าก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าข้างในเป็นอะไรเพราะทูตสวรรค์กำชับว่าให้เราปิดประตูหน้าต่างแล้วก็ลงกลอนให้แน่นหนาไปจนกระทั่งถึงวันที่7ถึงจะเปิดกล่องออกดูได้ว่ามีสิ่งไหนอยู่ในนั้น แต่ว่าพรุ่งนี้ถึงจะครบ7วันแล้วล่ะ ได้ฟังดังนั้นความละโมบก็กระโจนเข้าครอบงำจิตใจของชายข้างบ้านอีก กล่องใบนี้จะต้องเป็นของเรา พรุ่งนี้เราจะกินซาลาเปาทั้งสองลูกในกล่องใบแรกให้หมดเลยแล้วก็เอากล่องเปล่าๆไปสับเปลี่ยนกับกล่องวิเศษใบที่สองจากบ้านเจ้าคนยากจนพวกนั้น พวกมันจะได้ไม่สงสัยแล้วก็นึกว่าทูตสวรรค์เล่นตลกกับพวกมันเองในกล่องใบที่สองนี่มันต้องมีเงินทองมากมายที่เพิ่มทุกวันไม่มีวันหมด เหมือนเช่นกล่องซาลาเปาใบแรกแน่นอน ชายข้างบ้านก็คิดอย่างย่ามใจ เช้ามืดอันเงียบสงัดขณะที่ทุกคนกำลังหลับสบาย ชายข้างบ้านก็เปิดกล่องวิเศษใบแรกออกแล้วก็กินซาลาเปาสองลูกจนหมดโดยไม่แยแสว่าเขาคิดว่ากล่องใบที่สองนี่จะต้องให้อะไรเขามากกว่าซาลาเปาเพียงแค่สองลูก หลังจากนั้นก็ย่องไปที่บ้านของครอบครัวยากจนแล้วก็งัดหน้าต่างเพื่อเข้าไปขโมยกล่องวิเศษใบที่สอง โดยนำกล่องวิเศษใบแรกไปสับเปลี่ยนด้วย เมื่อได้กล่องวิเศษใบที่สองแล้วชายข้างบ้านก็รีบกลับมาที่บ้านของตัวเอง เขาปิดประตูหน้าต่างทุกบานอย่างหนาแน่นที่สุด แล้วค่อยๆแง้มฝากล่องออกดูอย่างตื่นเต้น ทันทีที่ฝากล่องเปิดออกแมลงมีพิษมากมายก็พุ่งตัวออกมาและบินเข้าไปรุมกัดต่อยชายข้างบ้านอย่างเอาเป็นเอาตาย จนเขาวิ่งหนีออกจากบ้านแทบไม่ทัน ว่ากันว่าชายข้างบ้านจอมโลภคนนี้ถูกแมลงมีพิษไล่กัดต่อยไปจนสุดล่าฟ้าเขียวแล้วไม่มีใครเคยได้พบเห็นเขาอีกเลย ฝ่ายครอบครัวยากจนนั้นเมื่อถึงเวลาเปิดฝากล่องก็พบซาลาเปาสองลูกอยู่ในกล่องเหมือนเดิม พวกเขาดีใจมากรีบสวดมนต์ขอบคุณทูตสวรรค์เป็นการใหญ่ จากนั้นมาครอบครัวยากจนก็มีซาลาเปาในกล่องวิเศษที่ช่วยให้พวกเขาอิ่มท้องแล้วก็มีความสุขตลอดมาครับ หนูทั้งหลายน่าแปลกใจที่ดูเหมือนว่ามนุษย์เนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวในโลกนี้ที่ไม่รู้จักพอ มีแล้วก็ต้องมีอีกเมื่อมีมากก็ต้องมีเพิ่มเพราะฉะนั้นปัญหาที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ก็คือความโลภ แต่ความโลภนั้นไม่ใช่คนผิดมนุษย์ต่างหากที่ผิดเพราะมีความโลภ ดังนั้นหลายๆครั้งความโลภก็สอนมนุษย์ด้วยบทเรียนที่แสนเจ็บแสบด้วยการทำให้มนุษย์ที่มีความโลภนี่ต้องสูญสิ้นทุกอย่างจนไม่มีอะไรเหลืออีกเลยในชีวิตครับ เอานิทานอีกสักเรื่องนะครับยังมีเวลาพอ เรื่องของขวัญแด่พระราชาครับ นานมาแล้วมีพระราชาพระองค์หนึ่งในพระทัยของพระองค์เต็มไปด้วยความรักและความเมตตา ประชาชนจึงเคารพเทิดทูนพระองค์มากถึงขนาดช่วยกันแต่งเพลงสรรเสริญพระเกียรติขึ้นแล้วก็จะขับขานเพลงนี้แด่พระองค์ถึง3เวลา คือเช้ากลางวันแล้วก็เย็น เพลงสรรเสริญนี้ได้ยินไปถึงฤาษีที่บำเพ็ญตบะแก่กล้าอยู่ในป่าลึก ฤาษีสงสัยว่าพระราชาพระองค์นี้จะดีเลิศดังบทเพลงที่ตนได้ยินจริงหรือเปล่า ก็เดินทางมาหาพระราชาแล้วก็บอกว่าจะมอบของขวัญที่วิเศษสุดให้แก่พระองค์ พระราชาก็ตรัสถามพระฤาษีด้วยความแปลกใจ ทำไมท่านถึงต้องลำบากนำของขวัญมามอบให้แก่เราด้วยล่ะ ฤาษีก็ตอบว่าเพราะพระองค์คือพระราชาผู้เป็นที่รักของปวงชน หม่อมฉันจึงได้อยากตอบแทนพระองค์ที่ทำให้ประชาชนในแผ่นดินของพระองค์มีความสุขซึ่งไม่ใช่ว่าพระราชาทุกพระองค์จะทำได้ พอกล่าวจบฤาษีก็ว่ามนต์คาถาแล้วเสกดาบล้อมพลอยเล่มหนึ่งออกมา ด้วยดาบนี้พระองค์จะมีพละกำลังมากมายและสามารถเอาชนะคนทั้งโลกได้ พระราชาทรงมองดาบเล่มนั้นแค่วูบหนึ่งแล้วก็ตรัสแก่พระฤาษีว่าขอบคุณท่านฤาษี แต่ดาบนี้คงไม่เป็นประโยชน์อะไรกับเราหรอกเพราะเราไม่ปรารถนาที่จะทำสงครามแม้แต่น้อย แต่สงครามที่ชนะจะทำให้พระองค์ขยายอาณาเขตออกไปได้กว้างไกลและพระนามของพระองค์จะกระเดื่องเลื่องลือไปทั่วสารทิศนะพะยะค่ะ แต่สงครามก็ยังทำให้เกิดความสูญเสียทุกหย่อมย่า สงครามทำให้เด็กจำนวนมากต้องกำพร้าทำให้ภรรยาผู้ซื่อสัตย์เป็นม่ายทำให้คนแก่คนเฒ่าขาดลูกหลานดูแลในบั้นปลายเราไม่อยากให้ประชาชนของเราหลั่งน้ำตาเป็นทุกข์เพราะสงคราม ดังนั้นเราจะไม่มีวันทำสงครามกับบ้านเมืองอื่นเพียงเพราะความต้องการขยายอาณาเขตซึ่งเราเองก็มีพอแล้ว หรือว่าให้ใครๆมาพูดเยินยอเราด้วยเรื่องนี้ดอก ฤาษีฟังแล้วก็รู้สึกชื่นชมพระราชามากแล้วก็กล่าวต่อไปว่าพระองค์คือพระราชาผู้มีหัวใจประเสริฐโดยแท้ ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันจะขอมอบเพชรพลอยให้แก่พระองค์แทนก็แล้วกัน โดยไม่ต้องคิดพระราชาทรงปฏิเสธอีกครั้งหนึ่ง ของพวกนี้เรามีแล้วท่านเศรษฐี คงไม่ต้องการมันจากท่านอีกหรอกแต่พระองค์มีอยู่มันน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับพระราชาของบ้านเมืองอื่น ทรงนับเพชรพลอยของหม่อมฉันไปเถอะพะยะค่ะแล้วพระองค์จะได้เป็นพระราชาที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เมื่อพระองค์อยากจะได้อะไรก็ใช้เพชรพลอยเหล่านี้ซื้อหามาได้หมดแม้แต่ข้าทาสบริวาร เราอาจจะมีน้อยเมื่อเทียบกับคนอื่นแต่ว่าเรามีมากพอแล้วสำหรับตัวเองไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเงินทอง หรือแม้แต่ข้าราชบริวารก็ตาม ดังนั้น ท่านจงเก็บเพชรพลอยของท่านไปเถอะท่านฤาษีเพราะว่าเราไม่อยากจะร่ำรวยหรืออยากจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมามากกว่านี้อีกแล้ว ฤาษีก็รู้สึกยินดีในคำตอบของพระราชามากก็เสนอของขวัญชิ้นใหม่แก่พระองค์ทันที ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันจะท่องมนต์เพื่อเบิกทางนำพระองค์สู่สวงสวรรค์ดีไหม พระองค์จะพบแต่ความสุขกายสบายใจเมื่อได้ไปอยู่ที่นั่น แต่พระราชาก็ปฏิเสธเช่นกันโอ้อย่าทำอย่างนั้นเลยท่านฤาษีเราไม่อยากไปสวรรค์หรอกเพราะทุกวันนี้เราก็ได้อยู่ในสวรรค์ที่มีความสุขมากแล้ว ฤาษีไม่เข้าใจ พระราชาก็ทรงอธิบายว่าเราน่ะเป็นพระราชา เมื่อเราปกครองบ้านเมืองให้ประชาชนเรามีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขแล้วเมื่อนั้นตัวเราก็มีความสุขไม่ต่างจากการอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลยเพราะฉะนั้นเราขออยู่ที่นี่กับประชาชนของเราเถอะนะท่านศิษย์ฤาษี ฤาษีซาบซึ้งในคำตรัสของพระราชาจนไม่อาจจะกลั้นน้ำตาไว้ได้ โอ้พระองค์คือพระราชาผู้ยิ่งใหญ่โดยแท้ หม่อมฉันปลื้มปิติแทนประชาชนของพระองค์จริงๆฤาษีก็กล่าวสรรเสริญพระราชาด้วยความจริงใจแม้ว่าพระองค์จะไม่รับของขวัญชิ้นใดจากหม่อมฉันเลย แต่หม่อมฉันก็จะมอบเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ชนิดหนึ่งให้เป็นของขวัญแด่พระองค์ เมล็ดพันธุ์ดอกไม้อย่างนั้นเหรอ พระราชาทรงสนพระทัยด้วยว่าพระองค์มีความรักความเมตตาอยู่ในพระทัยก็ทรงชื่นชอบดอกไม้เป็นพิเศษ ใช่แล้ว เมล็ดพันธุ์นี้เป็นเมล็ดพันธุ์วิเศษเมื่อพระองค์ทรงปลูกมันจะงอกขึ้นมาเป็นดอกไม้แห่งความรักความเมตตาใครก็ตามหากได้ดมกลิ่นดอกไม้ชนิดนี้จิตใจของเขาจะถูกขัดเกลาให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตาแล้วก็มีชีวิตอย่างเป็นสุขตลอดไป พระราชาก็ทรงยินดียิ่งที่จะรับของขวัญชิ้นนี้ไว้ พระองค์ก็ตรัสบอกว่าไม่มีของขวัญอะไรจะวิเศษเท่าเมล็ดพันธุ์นี้อีกแล้ว เราจะนำเมล็ดพันธุ์ของท่านไปหว่านให้ทั่วเมือง เพื่อให้ประชาชนของเราได้สูดดมกลิ่นแห่งความรักและความเมตตาทุกวัน พวกเขาจะได้รักกันมีความเมตตามอบให้กันแล้วก็พบกับความสุขตลอดไป กล่าวจบพระราชาก็ขอบคุณฤาษีเป็นการใหญ่ฤาษีให้พรแก่พระราชาแล้วก็ลากลับไปบำเพ็ญตบะในป่าใหญ่ดังเดิม หนูหนูทั้งหลายพระราชาที่เป็นพระราชาที่แท้จริงนั้น จะทรงตระหนักถึงหน้าที่ที่แท้จริงของพระองค์อยู่ตลอดเวลา พระราชาที่แท้จริงจะทรงทราบว่าสวรรค์ให้พระองค์เกิดมาสูงส่งเพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อทำตนให้มีอำนาจที่สุดไม่ใช่เพื่อแสวงหาความมั่งคั่งและไม่ใช่เพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ไปทั่วโลก แต่สวรรค์ให้พระองค์เป็นพระราชาเพื่อมอบความสุขให้แก่ประชาชนของพระองค์เอง เราอาจจะไม่ได้เกิดมาสูงส่งเป็นถึงพระราชา แต่เราก็สามารถตระหนักในหน้าที่ของเราได้ และหน้าที่ของเราจะนำมาซึ่งของขวัญชิ้นสำคัญให้ชีวิต ให้ตั้งคำถามบ่อยๆว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อความยิ่งใหญ่เหนือคนอื่นโดยไม่รู้จักกับคนจริงใจกับเราสักคนเพื่อความร่ำรวยที่เมื่อตายไปแล้วเราก็ต้องทิ้งทั้งหมดไว้ข้างหลังหรือว่ามีชีวิตอย่างธรรมดาธรรมดาแต่เป็นเพื่อนสนิทกับความสุขไปตลอดทั้งชีวิตเธอลองเลือกของขวัญสักชิ้นให้กับชีวิตของตัวเธอเองดูสินะ เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี ได้ทรงเล่าถึงเรื่องมัตตกะภัตคือข้าวที่อุทิศให้คนตายมีความว่า ในการนั้นคนทั้งหลายฆ่าแพะเป็นอันมาก เพื่อจะเป็นอาหารสำหรับผู้ตาย ทำบุญให้ผู้ตาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ภิกษุทั้งหลายเห็นคนเหล่านั้นได้กระทำอย่างนั้นก็กราบทูลพระศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้มนุษย์ทั้งหลาย ทำสัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตเป็นอันมากให้ถึงความสิ้นชีวิต แล้วให้ชื่อว่ามัตตกะภัต บุญในการทำมัตตกะภัตนี้ย่อมมีอยู่หรือพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าความเจริญอะไรอะไรในการทำปาณาติบาต แม้ที่เขากระทำด้วยคิดว่า เราจะทำบุญให้กับผู้ตายดังนี้ไม่มี แม้ในการก่อนบัณฑิตทั้งหลายนั่งในอากาศแสดงธรรมกล่าวโทษในการทำปาณาติบาตนี้ ให้ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้นละเว้นกรรมนั้น แต่ในบัดนี้การกระทำนั้นก็กลับปรากฏขึ้นอีกเพราะว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ถูกภพชาติปกปิดไว้ เสร็จแล้วพระองค์ก็ทรงนำเอาเรื่องในอดีตชาติมาทรงแสดงว่า ในอดีตกาลนานมาแล้วเมื่อสมัยพระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติในพระนครพาราณสี มีอาจารย์ทิสาปาโมกผู้สำเร็จวิชาคนหนึ่งคิดว่าเราจะให้มัตตกะภัต ก็คือทำบุญให้คนตายก็เลยให้จับแพะมาตัวหนึ่ง แล้วกล่าวกับศิษย์ของตนว่า พ่อทั้งหลาย เธอจงนำแพะตัวนี้ไปที่แม่น้ำ เอาระเบียบดอกไม้สวมคอเจิมประดับประดาแล้วก็จงนำมา พวกศิษย์เหล่านั้นรับคำแล้วก็พาแพะตัวนั้นไปยังแม่น้ำให้อาบน้ำให้เจิมแล้วก็ประดับแล้วก็พักรอไว้ที่ฝั่งแม่น้ำส่วนแพะตัวนั้นก็ได้ระลึกถึงกรรมเก่าของตนได้จึงเกิดความดีใจว่าเราจะได้พ้นจากความทุกข์ในวันนี้แล้วก็หัวเราะลั่น เสร็จแล้วกลับคิดว่าพราหมณ์นี้ฆ่าเราแล้วก็จะต้องได้รับบาป ก็เลยเกิดความกรุณาต่อพราหมณ์นั้นก็ได้ร้องไห้ด้วยเสียงอันดัง ในขณะนั้นพวกศิษย์ก็ถามแพะนั้นว่าแพะผู้สหาย เจ้าหัวเราะแล้วก็ร้องไห้ด้วยเสียงดังลั่นเพราะเหตุใดหนอเจ้าจึงหัวเราะและเหตุใดหนอเจ้าจึงร้องไห้ แพะก็กล่าวว่าพวกท่านจงถามเหตุผลนี้กับเราในสำนักอาจารย์ของท่านเถอะ พวกศิษย์จึงพาแพะตัวนั้นไปหาอาจารย์ที่สาปาโมกพร้อมทั้งแจ้งเหตุให้อาจารย์ทราบ อาจารย์ฟังคำรายงานของศิษย์แล้วก็ถามแพะบอกแพะผู้สหาย ทำไมนะเจ้าจึงได้หัวเราะแล้วก็ร้องไห้ ฝ่ายแพะก็หวนระลึกถึงกรรมเก่าที่ตัวทำไว้ในอดีตแล้วก็กล่าวกับพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ว่า ท่านพราหมณ์ เมื่อก่อนนี้ชาติก่อนนี้เราก็เป็นพราหมณ์ผู้สาธยายมนต์เช่นเดียวกับท่านนี้แหละ แล้วก็มีความคิดว่า จะทำมัตตกะภัต คือทำบุญให้ผู้ตาย จึงได้ฆ่าแพะตัวหนึ่ง เพราะเหตุที่เราฆ่าแพะตัวหนึ่งนั้นเราจึงต้องถูกเขาตัดศีรษะมาแล้วถึง499ชาติ ชาตินี้เป็นชาติที่500ของเราซึ่งเป็นการชดใช้กรรมชาติสุดท้าย เราจึงเกิดความดีใจว่าเราจะได้พ้นทุกข์อันยาวนานเห็นปานชนี้ ด้วยเหตุนี้เราจึงหัวเราะ แต่ที่เราร้องไห้นั้นก็เพราะด้วยความกรุณาในตัวท่าน ท่านพราหมณ์ฆ่าเราแล้วท่านจะต้องได้รับความทุกข์ถูกตัดศีรษะถึง500ชาติเหมือนเรา พราหมณ์ก็กล่าวว่าแพะผู้สหายเธออย่ากลัวเลยเราจะไม่ฆ่าเจ้าหรอก แพะก็ได้กล่าวกับพราหมณ์บอกว่าท่านพราหมณ์ท่านพูดอะไร เมื่อท่านจะฆ่าเราก็ตามหรือไม่ฆ่าก็ตาม วันนี้เราก็ไม่อาจจะพ้นจากความตายไปได้โอ้ยแพะผู้สหายเจ้าอย่ากลัวเลย เราจะช่วยอารักขาคุ้มครองเจ้าประดุจเงาตามตัวเลยทีเดียวท่านพราหมณ์ การอารักขาคุ้มครองของท่านมีประมาณน้อยส่วนบาปที่เราได้ทำแล้วนะมีกำลังมากกว่า พราหมณ์ก็เลยปล่อยแพะไปแล้วก็กล่าวว่าเราจะไม่ให้ใครๆได้ฆ่าแพะตัวนี้เป็นอันขาด ก็เลยพาพวกศิษย์ช่วยอารักขาคุ้มครองแพะตามแพะไปฝ่ายแพะพอถูกปล่อยแล้วก็ชะเง้อคอเริ่มจะกินใบไม้ ซึ่งอาศัยแผ่นหินแห่งหนึ่งที่เกิดอยู่ในบริเวณนั้น ในขณะทันใดนั้นที่แพะกำลังชะเง้อคอจะกินใบไม้นั่นเองฟ้าก็ผ่าลงมาที่แผ่นหินนั้น สะเก็ดหินชิ้นหนึ่งแตกกระเด็นมาตัดคอแพะซึ่งกำลังชะเง้ออยู่ให้ศีรษะขาดตกไปต่อหน้ามหาชน ในการนั้นพระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นรุกขเทวดาอยู่ในที่นั้น พระโพธิสัตว์นั้นเมื่อมหาชนเห็นอยู่นั้นนั่งสมาธิในอากาศ ด้วยเทวานุภาพ เสร็จแล้วท่านก็บอกว่าถ้าสัตว์ทั้งหลายพึงรู้อย่างนี้ว่าการเกิดในภพชาติต่างๆเป็นทุกข์สัตว์จึงไม่ควรฆ่าสัตว์ เพราะว่าผู้มีปกติฆ่าสัตว์ย่อมเศร้าโศก พระโพธิสัตว์ได้แสดงธรรมโดยเอาภัยในนรกมาขู่อย่างนี้ แล้วมหาชนก็ฟังธรรมเทศนานั้นแล้วก็เกิดความกลัวภัยในนรกก็พากันงดเว้นจากการทำปาณาติบาต ฝ่ายพระโพธิสัตว์ครั้นแสดงธรรมและยังมหาชนให้ตั้งอยู่ในเบญจศีลแล้ว ก็ไปเกิดตามยถากรรม ฝ่ายมหาชนได้พากันดำเนินอยู่ในโอวาทของพระโพธิสัตว์ มีการให้ทานรักษาศีลจนกระทั่งสิ้นชีพแล้วก็ไปบังเกิดในภพภูมิของเทพเทวดาในเมืองของเทพนครต่อไป คติที่ได้จากเรื่องนี้ให้แง่คิดสอนให้รู้ว่า กรรมเหนือสิ่งใดกรรมคือการกระทำที่แสดงออกมาทางกายวาจาและใจ ที่ประกอบด้วยเจตนาก็คือตั้งใจทำอันนี้ย่อมจะเป็นของเราดุจเงาตามตัวทั้งฝ่ายกรรมดีแล้วก็กรรมชั่วได้โอกาสเมื่อไหร่มันเป็นสนองเมื่อนั้น การถูกตัดศีรษะ500ชาตินั้นเป็นเศษกรรม ส่วนตัวหัวกรรมนั้นผู้ฆ่าสัตว์ย่อมจะต้องชดใช้ไปในนรกก่อนแล้ว ด้วยเศษกรรมจึงมาถูกตัดศีรษะ500ชาติในขณะที่มาเกิดในโลกมนุษย์ การฆ่าสัตว์จะมีบาปมากหรือน้อยย่อมจะขึ้นอยู่กับผู้ที่ถูกเราฆ่านั้นว่าเป็นผู้มีบุญคุณมากหรือน้อย ใช้ความพยายามมากหรือน้อยถ้าฆ่าคนหรือสัตว์มีคุณบาปมันก็มาก และเมื่อถึงคราวกรรมให้ผลใครๆก็ช่วยไม่ได้แม้ว่ามหาชนจะช่วยกันปกป้องแพะไม่ให้ถูกใครฆ่าแต่ธรรมชาติก็ย่อมจะต้องฆ่าแพะจนได้การไม่ทำกรรมชั่วนั่นแหละจึงจะถือว่าปลอดภัยจากเวรทั้งปวง เรื่องสัตว์พูดได้หรือไม่ได้เราไม่ควรจะใส่ใจนะครับเพราะว่ามันเป็นเพียงชาดกแต่ควรจะถือเอาสาระแล้วก็เหตุผลในเนื้อเรื่องเป็นสำคัญ สิ่งใดเป็นคติและมีสาระจะออกมาจากปากคนหรือว่าสัตว์จากพาลหรือบัณฑิตชายหรือหญิงเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ย่อมจะมีค่าเท่ากันนะครับ ชาดกอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเหตุที่เกิดมาเตี้ยครับ คือในอดีตการครั้งศาสนาของพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเถระรูปหนึ่งเกิดในตระกูลมีโภคะมาก นะครับเงินทองเยอะแยะในหังสวดีนคร พอเจริญวัยแล้วก็ไปนั่งฟังธรรมในสำนักของพระพุทธเจ้า ในขณะนั้นได้เห็นพระพุทธเจ้าทรงตั้งพระภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งผู้เป็นเลิศในทางมีเสียงไพเราะ ก็เลยถวายมหาทานแด่ภิกษุสงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธานแล้วตั้งความปรารถนาอยู่ในตำแหน่งนั้นบ้าง จนมาในศาสนาของพระพุทธเจ้าผุสสะ พระองค์นี้ก็มาเกิดเป็นนกดูว่าวมีขนปีกงดงามมากคาบผลมะม่วงมาจากพระราชอุทยาน ขณะที่บินไปเห็นพระพุทธเจ้าก็เกิดความเลื่อมใสจึงคิดว่าจะถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงทราบความคิดของนกดูว่าวนั้นก็ทรงถือบาตรรอรับอยู่ นกดูว่าวก็ใส่มะม่วงสุกนั้น นกดูว่าวเห็นอย่างนั้นก็เกิดปิติเลื่อมใสอยู่ตลอดสัปดาห์ ด้วยบุญกรรมนั้นท่านจึงเป็นผู้มีเสียงไพเราะ ในศาสนาของพระพุทธเจ้าชื่อกัสสปะ เมื่อมหาชน ปรารภกันที่จะสร้างพระเจดีย์ว่าควรจะสร้างขนาดไหน เมื่อเขาว่าจะสร้างประมาณ7 โยชน์ ท่านก็ค้านว่าขนาดนั้นมันใหญ่เกินไปให้ลดลงมาอีกหน่อยเมื่อเขาว่า6 โยชน์ท่านก็ยังแย้งว่ายังสูงไปใหญ่ไป มหาชนก็ลดขนาดลงมาเรื่อยๆจาก5 โยชน์มา4 โยชน์จนถึง3 โยชน์จนกระทั่งเหลือ2 โยชน์ พระเถระผู้เกิดเป็นหัวหน้าช่างในครั้งนั้นก็พูดบอกว่าเอาเถอะท่านผู้เจริญทั้งหลาย เราควรจะทำให้ปฏิบัติสะดวกในอนาคตเถอะเมื่อกล่าวอย่างนี้เขาก็เอาเชือกวงแล้วก็หยุดที่คาวุธหนึ่งด้านหนึ่งซึ่งเลยเป็นพระเจดีย์มีทรงกลมแล้วก็เตี้ยแค่โยชน์เดียว มหาชนก็เชื่อถือถ้อยคำเพราะว่าเขาเป็นช่าง ด้วยผลแห่งกรรมนั้นหัวหน้าช่างนี้ไปเกิดชาติไหนๆก็เป็นคนต่ำเตี้ยทุกชาติ แม้ในชาติปัจจุบันนี้ก็เป็นคนต่ำเตี้ย ในสมัยพุทธกาลท่านได้มาเกิดในตระกูลมั่งมีร่ำรวยในกรุงสาวัตถีมีชื่อว่าภัททิยะ แต่เป็นคนเตี้ยมาก จึงปรากฏชื่อเขาเรียกกัน ลักกุณกะภัททิยะ ท่านได้ไปฟังธรรมในสำนักของพระพุทธเจ้าก็เกิดศรัทธาบวช บวชแล้วก็เป็นพระนักเทศน์มีชื่อเสียงแสดงธรรมได้ไพเราะมาก ครั้งหนึ่งมีงานมหรสพประจำปี มีหญิงงามเมืองคนหนึ่งกำลังไปเที่ยวงานกับพราหมณ์คนหนึ่ง นางเห็นพระเถระนี่เป็นคนเตี้ยก็หัวเราะขึ้นจนพระเถระเห็นฟัน พระเถระก็ถือเอานิมิตในกระดูกฟันของหญิงนั้นแล้วก็ทำฌานให้เกิดขึ้น ทำฌานนั้นให้เป็นบาทะเจริญวิปัสสนาได้สำเร็จเป็นพระอนาคามีนะ ท่านก็อยู่ด้วยกายคตาสติเป็นเนืองนิด ต่อมาท่านพระสารีบุตรให้โอวาทอยู่ท่านก็ดำรงอยู่ในพระอรหัตตคาถา อันเป็นสุภาษิตของท่านมีอย่างนี้ครับ ชนเหล่าใดถือรูปร่างเราเป็นประมาณและถือเสียงเราเป็นประมาณ ชนเหล่านั้นย่อมตกอยู่ในอำนาจของฉันทราคะย่อมไม่รู้จักเรา คนพาลถูกกิเลสกั้นไว้โดยรอบด้านย่อมไม่รู้ภายในไม่เห็นภายนอก ย่อมลอยไปตามเสียงโฆษณา ส่วนผู้ใดมีความเห็นไม่ถูกปิดกั้นย่อมรู้ชัดทั้งภายในและเห็นแจ้งทั้งภายนอก ผู้นั้นย่อมไม่ลอยไปตามเสียงโฆษณา สาระจากเรื่องนี้ให้แง่คิดสอนให้รู้ว่าท่านภัททิยะในสมัยที่เกิดเป็นนกดูว่าว ถวายผลมะม่วงสุกแก่พระพุทธเจ้าท่านจึงมีเสียงไพเราะในการแสดงธรรม ส่วนที่ท่านต่ำเตี้ยนั้นก็เกิดมาจากในชาตินั้นท่านไปเป็นช่างเขาจะสร้างเจดีย์ใหญ่สูง ท่านก็ลดขนาดเขาลงมาเรื่อยๆจนเหลือขนาดเล็กและเตี้ยนิดเดียว จากนั้นมาท่านก็เลยเกิดเป็นคนเตี้ยมาตลอด มีข้อน่าคิดว่าในการลดขนาดองค์เจดีย์นั้นท่านก็ไม่ได้ทำไปด้วยอกุศลเจตนาแต่ทำไปตามความคิดของช่าง อาจจะเพื่อความสะดวกแก่งานสร้างและเป็นการบำรุงรักษาดูแลก็ได้แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังเป็นกรรมอยู่ดีล่ะครับ